คดีสามารถหาอายุของวัตถุโบราณและซากสิ่งมีชีวิต โดยอาศัยหลักการที่ว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดมีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบสำคัญ และอัตราส่วนระหว่างคาร์บอน สิบสี่ และคาร์บอน สิบสอง ในสิ่งมีชีวิตขณะยังไม่ตายมีค่าคงตัวเพราะสิ่งมีชีวิตดูดกลืนคาร์บอนจากธรรมชาติ ตลอดเวลาเมื่อสิ่งมีชีวิตนั้นตายจะไม่สามารถรับคาร์บอนเพิ่มได้ขณะเดียวกันคาร์บอน สิบสี่ ซึ่งเป็นไอโซโทปกัมมันตภาพรังสี ก็มีสลายตัวด้วยครึ่งชีวิต ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ ปี ทำให้อัตราส่วนระหว่างคาร์บอน สิบสี่ และคาร์บอน สิบสอง ลดลงเรื่อยๆ ข้อมูลนี้ใช้คำนวณหาอายุของซากสิ่งมีชีวิตนั้นได้ เช่นการหาอายุซากเรือไม้ ถ้าพบว่าอัตราส่วนระหว่างคาร์บอน สิบสี่ และคาร์บอน สิบสอง ของซากเรือมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของตัว อัตราส่วนระหว่างคาร์บอนทั้งสองของไม้นั้นที่ยังไม่ตายแสดงว่าซากเรือลำนี้มีอายุประมาณ
ปากกากูก็เอาไป
ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ ปี